ต่อที่เรื่องผัดไทยมัธยมค่ะไม่ใช่รสชาติแบบเด็กๆมัธยมนะคะแต่ว่าผัดไทยมัธยมที่อร่อยถูกปากเป็นฝีมือของนักเรียนโรงเรียนหนองแซงวิทยาที่จังหวัดสระบุรีค่ะที่น้องๆเขาลงมือปรุงทำผัดไทยทำอาหารอร่อยถูกปากจนต้องยกนิ้วให้ไม่แพ้ผัดไทยมืออาชีพเลยค่ะ โดยคุณชฎารัตน์สิงหเดชากุลผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้ไปลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนหนองแซงวิทยาจังหวัดสระบุรีที่ทางโรงเรียนได้รับเลือกเข้าโครงการโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองเป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมสำหรับการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ชุมชนและท้องถิ่นและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาต่อค่ะแล้วก็เป็นที่ต้องการของชุมชนและท้องถิ่นและเด็กๆก็ไม่ต้องเข้าไปสอบแข่งขันที่โรงเรียนใหญ่ๆในตัวเมืองนะคะ ก็ทางท่านผู้ตรวจและคณะท่านก็มีการไปรับฟังบรรยายสรุปรวมถึงไปตรวจเยี่ยมอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนค่ะจากนั้นก็ไปชมการสาธิตเมนูผัดไทยมัธยมนี่นะคะกำลังผัดกันอยู่เลยโดยจะมีนักเรียนด้วยนะคะที่มาโชว์ฝีมืออร่อยขั้นเทพโดยคุณครูก็จะเป็นผู้สอนก่อนนะคะสอนปฏิบัติในทุกขั้นตอนคุณครูมาช่วยดูควบคุมการผลิตค่ะตั้งแต่การเตรียมเครื่องการเตรียมอุปกรณ์ผัดเครื่องผัดเส้นยังไงให้อร่อยเหนียวนุ่มนะซึ่งทางด้านท่านผู้ตรวจก็ไปช่วยเด็กๆด้วยนะคะไปลงมือทำด้วยกันค่ะ ซึ่งท่านผู้ตรวจบอกเลยว่างานนี้ไม่ง่ายเลยนะคะถ้าหากว่าไปผัดช้าๆนี่อาจจะติดกระทะผัดเร็วเส้นมันก็ไม่เหนียวนุ่มไม่อร่อยนี่ไม่ได้เรื่องง่ายๆนะคะผัดไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนนักเรียนนะคะที่น้องๆเขาได้มีการลงมือทำประกอบอาหารเนี่ยก็บอกว่าจะได้นำความรู้จากการทำอาหารค่ะไปหารายได้ในช่วงปิดเทอมโดยนักเรียนทำได้หลายเมนูเลยนะคะทั้งผัดไทยผัดกระเพราผัดผักผัดพริกแกงข้าวผัดแล้วนอกจากนี้ยังเปิดรับทำอาหารจัดงานเลี้ยงด้วยค่ะทั้งแบบกล่องอาหารจานเดียวแบบบุฟเฟ่แบบโต๊ะจีนนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางนะที่จะเป็นการช่วยหารายได้เสริมให้กับนักเรียนได้ด้วยค่ะ
อืม
ยังไงอะ
ชอบครับอยากทำครับ
อืม
ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้แล้วก็ความสามารถของตัวเองครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองชอบทำอะไรครับ
รายได้มีไหม
มีครับ
ได้ยังไง
ในช่วงปิดเทอมของเราใช่ไหมครับช่วงปิดเทอมโควิดเราก็สามารถทำอาหารเพื่อขายได้ขายหน้าบ้านก็ได้ครับ
อ๋อ
อย่างช่วงใส่บาตรตอนเช้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรเป็นบ้าง
ข้าวผัดผัดกะเพราผัดพริกแกง ต้มยำผัดปลากระป๋องอะไรพวกนี้ครับ
อื
ก็ชอบครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทำอาหารหลายๆอย่างและทำให้รู้แบบอาหารที่เราไม่เคยทำรู้ว่าปรุงยังไงครับ
อืม
ก็ผัดกะเพรา ผัดพริกแกงต้มจืด ต้มยำ ก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
มีครับเคยไปโต๊ะจีนกับยายครับ
อ๋อเราได้รายได้
ใช่ครับ
อืม เราไปต่อวิชาพวกเนี้ยเราต่อยอดยังไง
เอาไปต่อยอดเหรอครับเอาไปเปิดร้านก็ได้ครับหรือว่าไปเป็นลูกมือโต๊ะจีนช่วยเขาทำอาหารก็ได้ครับ